โอไว้ที่ไหนนะครับ ผมจะเก็บวิดีโอไว้ที่ Record ครับ มาแล้วก็เลือกได้ e record ปุ๊บ อันนี้นามสกุลผมเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์
ย้อนกลับไปในอดีต ยุคเก่าอันไกลโพ้น เมื่อราวห้าพันปีที่แล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เล่าขานตำนานมนุษย์ยักษ์แห่งแสงสว่าง
เร็วไปทางนั้นกันเร็วเร็วรอด้วยรอด้วย ไม่รอหรอกเร็วเร็วสิเฮ้ยจับได้แล้ว
อ้าวช่วยกันช่วยกัน
อ่าได้เลยได้เลย
ส่งนั่นให้ที
เอ้า
ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี
อืมดูมันคงแข็งแรงดี
ก่อนนะ
แล้ว
ในสมัยที่เทพปีศาจแห่งความมืดออกอาละวาดบนพื้นพิภพ มนุษย์ยักษ์แห่งแสงสว่างได้ปรากฏตัวขึ้น และเข้าต่อสู้กับเทพปีศาจแห่งความมืดอย่างดุเดือด หลังปราบเทพปีศาจมนุษย์ยักษ์ผู้นำเอาแสงสว่างกลับคืนสู่พื้นพิภพ ได้บรรลุหน้าที่ของตัวเองและหายเข้าไปในหุบเขาลึก นับจากนั้นผู้คนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ก็เชื่อกันว่ามนุษย์ยักษ์แห่งแสง แม้แต่บัดนี้ก็ยังคงหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งในหุบเขาลึกแห่งนั้น
เฮ้ยอามุย หัวหน้าเผ่าเรียกเจ้าน่ะ
ท่านปู่เหรอ
บอกให้ไปหามิโกะอิซาเร
ขอบใจโอโรรอน เรียกข้าเหรอ
อามุย
ที่ภูเขา มีเขาลางเหตุอาเพศใดบ้างหรือไม่ ก็ไม่มีนี่นะทำไมเหรอ ข้าสัมผัสได้ถึงลางร้าย
ในที่สุดก็ได้มา ดาบยามินางิ นี่มัน คืออะไร
อุลตร้าแมนทีก้าภาคพิเศษตอนคืนชีพมนุษย์ยักษ์แห่งยุคดึกดำบรรพ์
หอบังคับการนีโอซุปเปอร์กัสเรียกนักบินมาโดกะ
นี่คือยานฝึกอัลฟา เอส ไฟว์ มารุกะเชิญครับ
มีแขกมาเยี่ยมในการบินทดสอบฉลองจบการศึกษานะ
แขกเหรอ
แจ้งนักเรียนการบินมาโรกะซึบาสะ งานปาร์ตี้เลี้ยงฉลองเตรียมเสร็จแล้วนะ รีบกลับมาก่อนที่น้ำซุปจะเย็นชืดหมดล่ะ
พี่ฮิคาริ
จบคอร์สการบินแล้ว เดินทางกลับได้
รับทราบ สำเร็จ เออ อากาศแปรปรวนเหรอ แกนมิติกำลังปั่นป่วน พบสัตว์ประหลาดทราบแล้วเปลี่ยนตีแล้วตอบด้วย บ้าเอ้ย ลุยละนะ ว้าว
มีอะไร กำลังมา
อามุย
กำลังมาอะไรสักอย่าง กำลังมา ฮะ แข็งใจไว้แข็งใจไว้ก่อน ยังไม่ตาย
ลักษณะท่าทางแปลกประหลาดจริงๆ
เขาขี่นกที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย นกเหรอ ใช่ มันปักติดอยู่ที่หน้าผา คงจะตายแล้วล่ะ
อามุย จะไปเจอชายผู้นี้ได้ยังไงอ่ะ
ข้ารู้สึกได้ในความฝัน ว่ามีอะไรกำลังมา พอวิ่งออกไปดู ข้าก็พบเขาอามุยแล้วอย่างอื่นอีกล่ะอย่างอื่นเหรอ เอ๊ะ นอกจากคนผู้นี้ไม่พบอะไรอีกเหรอ
ผู้คนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข
อืม
ก็เชื่อกันว่ามนุษย์ยักษ์แห่งแสง
ท่านหัวหน้าเผ่า คำทำนายอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ
ในยามที่สัตว์ประหลาดแห่งความมืดปรากฏตัว มนุษย์ยักษ์แห่งแสงจะฟื้นคืนชีพ จะปล่อยให้มนุษย์ยักษ์แห่งแสงฟื้นคืนชีพไม่ได้เด็ดขาด
ทันโดคุระแมกมา
มนุษย์ยักษ์แห่งแสงมันคือใคร
มันคือ ผู้ที่เคยปรากฏตัวเข้าขัดขวางแผนการปกครองความมืดของพวกเรา บัดนี้สัตว์ประหลาดปรากฏตัวแล้ว โอมบาสราโดโคราแมกมาอามันทาราหายะโอมบาสราโดโคราแมกมาอามันทาราหายะยา
โอ้โหถึงกับสะดุ้งนี่เองเหรอเนี่ย
ไดดาระ
ขอรับ
เจ้าจึงนำสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปโจมตีหมู่บ้าน
น้อมรับคำบัญชา
โอโรจิ
ขอรับ
จงทำลายล้างหมู่บ้านให้สิ้นซากอย่าให้ใครรอดไปได้
ทราบแล้ว
ผู้ที่สามารถปลุกให้มนุษย์ยักษ์ฟื้นคืนชีพ จะปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด ย่า จงไป
อืม บอนมันตระ ไดดาระจงลอย ตามข้ามา
โอ้โอ้ไดดาระอย่าทิ้งข้าไว้คนเดียวแซ่ ทางนี้ทางนี้
ที่นี่คือ
อ๋อ รู้สึกตัวแล้วเหรอ
เกิดอะไร ขึ้นกับผมเนี่ย
อามุยน่ะ เป็นผู้นำพาท่านมาที่นี่
อามุยเหรอ
อ๋อข้าเองข้าเอง
แต่น่าเสียดายนกที่ท่านใช้ขี่มาเราช่วยไว้ไม่ได้นะ
นกเหรอ งั้นเหรอ ยานฝึกบิน
ท่านมาจากที่ไหน
จากไหนเหรอ จู่ๆอากาศเกิดแปรปรวนแล้วสัตว์ประหลาดก็โผล่มา งั้นเหรอ เราวาร์ปมานี่เอง
สัตว์ประหลาดเหรอ
จริงดังคาด
หัวหน้าเผ่า สัตว์ป่ายักษ์ที่ไม่เคยพบเห็นกำลังมุ่งมาที่หมู่บ้าน
อะอะไรนะ
อ๋อ ตั้งใจหน่อย โอ้ เฮ้ย อ้าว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  ขนหินเลยแล้ว
รีบขนหินเร็ว
ห้าว
เร็วเข้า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  เร่งมือกันหน่อย เร็วเร็วหน่อย
เอาละทุกคนอยู่ในความสงบนะอยู่ในความสงบ สัตว์ร้ายนั่นให้เป็นหน้าที่ของพวกโอโรรอน ส่วนพวกเราก็ให้อพยพไปที่ภูเขา มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เฮ้ย หมาห้าวเหลือเกินอยากลอง อง
รีบไป
อพยพเร็ว
ไปเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาทางนี้
เร็วเข้าเร็วเข้า
อามุย อามุย
โทยะ รีบอพยพไปกับหัวหน้าเผ่าเถอะ
เจ้าก็มาด้วยกันสิ
ข้าจะไปช่วยพวกโอโรรอนต่อสู้นะ
เจ้าพูดอะไรของเจ้าเจ้ายังเด็กอยู่นะ
วันนี้ข้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วโทยะให้ข้าไปเถอะ
ผมก็จะสู้ด้วยเพราะผมเป็นคนเอาสัตว์ประหลาดนั่นมา
จะไม่เป็นอะไรเหรอร่างกายแบบนั้น
ไม่ต้องห่วง
งั้นมาสู้ด้วยกันพี่ชายชื่อว่าอะไร
มารุกะมารุกะซึบาสะ
เฮ้ย โอ้มาโน่นแล้วเอาฝุ่นฟุ้งเว้ย
ยังก่อน รอให้มันติดกับก่อนแล้วค่อยโจมตีมัน
เอาดิ ไอ้หมอกระเจียวเขียวฟัน เอาลงแล้วตกแล้วตกตก
นี่ ติดกลับแล้ว
ตอนนี้ละยิงได้
จัดหนัก จัดเต็มจัดเน้นเน้น ยิง
มาทางสอน
ได้
หันขวา
เล็งขวา
ตอนนี้ละยิง
นี่เป็นไง แสกหน้านิ่ง เมานอนบัตโต ไดดารย้อนสด จงไป ทางนั้น ไอ้ไอ้หนีไปไหน ขอสักดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายรอด้วย
ซบ
โอ้นี่นะ
เฮ้ยนี่นะนี่พุ่งไปไม่หวังผลเฮ้ย
ฉันว่าจะเดินสองขามันก็ไม่เดิน อันนี้ตัวอะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ย
ตัวอะไรกันแล้วเนี่ย
อืมนี่นานๆที
นานๆทีอะไรไม่ไม่รู้เรื่องเลยไอ้ไอ้นี่นะโอ้ย
ขอเราว่าให้สะใจหน่อยเถอะนะ
เนี่ยฮะ
นี่อ่า
เออ
นี่อ่า
โอ้ย มีหนามด้วย
นี่ เฮ้ยเอานี่ไปกิน ลวก
อ้าวนึกว่าไม่อยู่อยู่แฮะ บังอาจทำกับโอโรจิที่น่ารักของข้า ยอมไม่ได้ เมานอนมันโตไดดาระอัคคิโลกัน หนีแล้ว โอ้ จงมอดใหม่จงมอดใหม่ โอ้โหตายแล้ว
ถอยไปที่หมู่บ้าน ยังไม่ถึงเวลาของเจ้า
เฮ้ยปล่อยข้าเอ้ยปล่อยข้าข้าจะปกป้องหมู่บ้านของพวกเรา
เร็ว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 
รีบหนีแล้วเร็ว
เร็วเข้าเปิดประตู
ปิดประตูปิดประตูเอาเฮ้ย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 อย่างนี้
เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วสิ
อ่ะ